สวัสดีครับ นี่นะครับเราก็ถึงสถานที่แล้วนะครับ พี่หมีครับเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ สวยดีครับ
อุ้ย
ไม่ต้องมาทางพี่เยอะครับ
โอเคนะครับ ครับผมเราก็มาถึงรีสอร์ทแล้วนะครับ รีสอร์ทชื่อว่าอะไรนะครับพี่นี่พี่หมี
ดุสิตธานีครับ
ครับผมจังหวัดเอ่อ
จังหวัดที่คมที่สุด
กระบี่ครับผม นี่นะครับ เราไปแล้วนะครับ ก็จะมีรถแบบนี้นะครับ เรานั่งรถแบบนี้มานะครับ นี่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 นะครับ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่เนี่ยสวยมากทุกคนอาจจะมึนนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนกล้องไปมา นี่นะครับโอ้โหสวยมากๆพี่โดมพี่พี่นาย say hi
Hi
<laughs> นี่นะครับ เราจะอ้าวเอาเอาเอาถึงแล้วนะครับพี่โดมพี่โดม
มาเอ่อส่งน้องเข้าห้องครับแล้วเดี๋ยวก็บินกลับ
<laughs> เฮ้ยพี่แบบมันน่าเสียดายนะพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้ค้างอยู่เดียวอยู่ต่อ
ชั้นไหนครับ
ขึ้นลิฟต์ชั้นสามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันชั้นสาม
มีลิฟต์ด้วยวะ
ว้าวนี่นะครับ เราจะเข้าลิฟต์นะครับ สัญญาณอาจจะตัดนะครับผม
ฉันฉัน
คุณนาย คุณนาย say hi
Hi guys. Connecting room นะ เปิดประตูทิ้งไว้ด้วย
ฟิลเตอร์
จะได้อยู่ห้องเหรอ
โอเค
นอนเนี่ยใจพี่จะได้เข้าไปปลุกได้
ไม่ อย่างกันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ พี่วิ่งขึ้นมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ้าว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวห้องคุณโยชิกับคุณปิยะจะอยู่สามสี่ห้าสามสี่หกตัวนี้จะเป็นห้อง triple นะคะ เราจะแยกเป็น connecting room ให้นะคะ
โอเคครับผม
คือต่อห้องนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวห้องเราไม่สามารถเข้าไปได้ เดี๋ยวหนูขออนุญาตให้กุญแจให้คีย์การ์ดเปิดเดี๋ยวหนูจะ
ครับผม เราก็ถึงแล้วนะครับ จะบอกว่างั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปพักผ่อนกันนะครับ มาไลฟ์สดว่าถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวในห้องเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาไลฟ์อีกทีนะครับ